ริมน้ำยมแจบนี้มีตำนานเล่าขานกันมานานนักหนา ว่ามีผีนางไม้ตะเคียนสิงสถิตอยู่ ผู้คนในหมู่บ้านต่างก็เคารพและหวาดกลัวต้นตะเคียนโบราณริมฝั่ง ที่ว่ากันว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณหญิงสาวที่ต้องพบจุดจบอันน่าเศร้า ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เติบโตมากับเรื่องเล่าเหล่านี้ ไม่เคยเชื่อสนิทใจ แต่ก็ไม่เคยลบหลู่ วันหนึ่ง ผมได้รับมอบหมายให้ไปสำรวจพื้นที่ริมน้ำยม เพื่อเตรียมการก่อสร้างสะพานไม้แห่งใหม่ ซึ่งจุดจะสร้างนั้นอยู่ใกล้กับต้นตะเคียนโบราณต้นนั้นพอดี วันแรกของการสำรวจผ่านไปอย่างราบรื่น ไม่มีอะไรรู้สึกผิดปกติ มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านกิ่งก้านของต้นตะเคียน ที่ดูเหมือนจะกระซิบกระซาบอะไรบางอย่าง แต่ผมก็คิดไปเอง จนกระทั่งค่ำของวันที่สอง ขณะที่ผมกำลังจดบันทึกข้อมูลใกล้กับต้นตะเคียนนั้น จู่ๆ แสงไฟฉายของผมก็ดับวูบลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ผมพยายามจะเปิดใหม่ แต่มันก็ไม่ติด ผมยืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงรอบข้างเงียบสงัด มีเพียงเสียงน้ำไหลเอื่อยๆ ผมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ ผมตัดสินใจว่าจะรีบกลับที่พัก แต่ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังเดินอยู่บนใบไม้แห้งใกล้ๆผม ผมหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร ผมเดินเร็วขึ้น แต่เสียงฝีเท้านั้นก็ยังคงตามมาไม่ห่าง เมื่อใกล้ถึงที่พัก ผมได้ยินเสียงเพลงแว่วมาเบาๆ เป็นเสียงเพลงที่ฟังดูเศร้าสร้อย ผมเดินไปตามเสียงนั้น จนมาถึงบริเวณที่ไม่เคยสำรวจมาก่อน ใกล้กับต้นตะเคียนนั่นเอง ในความมืด ผมเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นตะเคียน ผิวของเธอซีดเผือดราวกับกระดาษ ดวงตาของเธอเบิกกว้าง จ้องมองมาที่ผม ผมสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวเธอ เธอค่อยๆยกมือขึ้น ชี้มาที่ผม ใบหน้าของเธอปราศจากความรู้สึกใดๆ แต่ผมกลับสัมผัสได้ถึงความอาฆาตแค้นที่เต็มเปี่ยม ผมรีบวิ่งกลับที่พักทันที ไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย คืนนั้นผมแทบไม่ได้นอน ตื่นตระหนกกับภาพที่เห็น ผมตัดสินใจว่าจะไม่ทำโครงการนี้ที่นี่เด็ดขาด ผมรีบแจ้งหัวหน้างาน แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง โดยไม่ได้เล่าถึงเรื่องผีนางไม้ตะเคียน แต่บอกเพียงว่าพื้นที่นั้นมีอาถรรพ์บางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกไม่ปลอดภัย หัวหน้างานของผมเข้าใจและยอมยกเลิกโครงการที่นั่นในที่สุด หลังจากวันนั้นผมไม่เคยกลับไปที่ริมน้ำยมอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงเพลงเศร้าๆลอยมาตามลม ผมจะนึกถึงเงาร่างใต้ต้นตะเคียน และรู้ดีว่าเรื่องเล่าเหล่านั้นไม่ใช่แค่ตำนาน แต่คือความจริงอันน่าขนลุกที่ยังคงสิงสถิตอยู่ณริมน้ำยมแห่งนั้นตลอดไป